อาหารแล้วก็มีเห็ด เห็ดตะมุตะมิ อ่านชื่อไม่ออก
สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่าน Hello my friend วันนี้พี่ศรีจะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเข้าครัวอีกแล้วจ้า เรามาเข้าครัวกับปลาไข่ตัวใหญ่ๆ แม่ปลามาแล้วจ้า วันนี้พี่ศรีจะนำเสนอเมนู ปลาหมอหรือปลาเข็งต้มน้ำปลาร้าค่ะพี่ๆเพื่อนๆต้มน้ำปลาร้าทรงเครื่องก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะคะ ฟังฟังฟังไม่มีอะไรมากมายเลยนะคะ วัตถุดิบของเราหาได้ในพื้นบ้านค่ะ โดยเฉพาะปลาเข็งฤดูนี้ไข่เต็มท้องเลยค่ะ วัตถุดิบก็มีข่ามีตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง ไม่ได้มีอะไรมากมายเลย ตอนนี้เรามาล้างปลาหมอก่อนค่ะ วัตถุดิบพี่สีก็ขึ้นให้แล้วนะคะ เรามาล้างปลาหมอ ตอนนี้เราก็เอาปลาหมอมาหมักเกลือค่ะ ปลาหมอนี่เขาจะคาวนะคะ มาหมักเกลือแบบนี้แล้วก็ล้างสองสามรอบจนเมือกหายนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ บางคนเขาก็หมักเกลือไว้สักห้านาทีนะคะ หมักเกลือเม็ดนี่จะดีมากเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ โดยเฉพาะบ้านพี่สีนะคะ ใช้เกลือใช้เกลือสินเทาค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ หมักปลาหมอหมักปลาดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ หมักแล้วก็ หมักเอาเมือกออก เพราะว่าปลาหมอเขาจะเมือกเยอะนะคะทำแบบนี้เรื่อยๆ สามสี่รอบจนเมือกหายจนเนื้อเขาหนืดนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ โดยเฉพาะเราจะไม่ขอดเกล็ดนะคะ เราก็มาเตรียมสมุนไพรของเราเลยข่าตะไคร้ใบมะกรูดมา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  มาทำอะไรคะพี่ๆเพื่อนๆ โดยเฉพาะพริกวันนี้พี่สิบันใช้พริกแห้งผิงไฟนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ หอมมากเลย นี่ค่ะล้างเสร็จแล้ว เมือกก็หายอะไรก็หายเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนแล้วก็มาหั่นข่าค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ปลาร้า ปลาหมอปลาเข็งทรงเครื่องวันนี้ของเรานะคะต้มน้ำปลาร้าของเราวันนี้ก็จะประกอบด้วยข่าตะไคร้ หั่นแบบนี้นะคะบางคนก็ทุบๆๆๆแต่พี่ศรีบานเลือกที่จะหั่นนะคะ โอ้ยเนาะมีดมีดมีดเวลาหั่นข่าตะไคร้ไม่ค่อยเข้านะคะ แต่อย่าเอามือคนไปใกล้นะคะไม่เหลือค่ะพี่ๆเพื่อนๆบาดมือดี ดีค่ะ นี่ค่ะหอมแดงแล้วก็ทุบๆเอานะคะเอาเอามือเอามือออกห่างๆคุณศรีบานเอามือออกห่างๆมือมือมือ <laughs> ความคล่องตัวของแม่บ้านที่ทำกับข้าวนะคะก็จะรู้จังหวะค่ะพี่ๆเพื่อนๆใครเขาจะเอามือไปใกล้เนาะ นี่ค่ะ ก็ทุบทุบหอมแดงพี่ศรีบานใช้หอมแดงเยอะค่ะเพราะว่าหอมแดงน้ำเขาจะหวานนะคะพี่ๆเพื่อนๆ สมุนไพรจะดับคาวปลาค่ะ ปลาหมอหรือปลาเข็งของเราก็จะมีมีคาวนะคะเขาจะคาวเราต้องล้างให้สะอาดล้างเมือกให้ออกให้หนืดเลยค่ะ แล้วก็ใส่สมุนไพรเยอะๆแบบนี้ละค่ะนี่ค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงใบมะกรูดเด็ดไหมอ้าวเด็ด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 นิดหน่อยค่ะพี่ๆเพื่อนๆไม่ต้องเอาก้านออกนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาตั้งน้ำพี่สิบันใช้น้ำประมาณหนึ่งลิตรค่ะพี่ๆเพื่อนๆทำไมใช้น้ำเยอะนะคะเมนูปลานะคะพี่ๆเพื่อนๆไม่จำเป็นเราอย่าเติมน้ำนะคะเพราะว่าจะคาวค่ะทำให้กับข้าวเราออกมาคาวทันทีนะคะคุณต้องกะน้ำให้ถูกค่ะไม่ใช่ใส่น้ำนิดเดียวอุ้ยวันนี้ฉันทำเมนูปลาเดี๋ยวฉันเติมเอาน้ำแห้งฉันเติม ต้องกะจังหวะให้ดีนะคะว่านี่ค่ะ พอเราต้มสมุนไพรต้มทุกอย่างไปแล้วก็เอาปลาลงไปนะคะ พี่สิบานย้ำนักย้ำหนาเมนูปลาที่เราต้มหรือแกงนะคะไม่จำเป็นอย่าเติมน้ำนะคะเพราะว่าคาวทันทีเลยค่ะเมนูของเราจะออกมาคาว เราใส่สมุนไพรน้ำเดือดโป๊ะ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 ใส่ปลาลงไปเขาก็จะมีฟองขึ้นมานะคะพี่ๆเพื่อนๆโดยเฉพาะวันนี้นะคะปลาหมอหรือปลาเข็งของเราต้มน้ำปลาร้าจะมีฟองออกมาตลอดเราก็ค่อยๆช้อนฟองออกแบบนี้ละค่ะจนปลาเขาสุกนะคะ ตามมาดูพี่สิบันใช้ไฟกลางนะคะพี่ๆเพื่อนๆให้เดือดแบบนี้ ให้เดือดจนรู้ว่าปลาสุก ทำไมต้อง ต้องรู้ว่าปลาสุกเพราะว่าปลาเข็งหรือปลาหมอเขาจะสุกยากนะคะ แล้วก็ต้องต้มให้นานๆหน่อยตุ๋นให้นานๆหน่อยแล้วก็พอได้ที่แล้วก็เติมน้ำปลาร้าไป เติมผงชูรสไปพี่สิบันใช้น้ำปลาร้า สองทัพพีนะคะพี่ๆเพื่อนๆหรือว่าใครอยากให้นัวใส่มากกว่านั้นก็ได้เพราะว่า น้ำต้มปลาร้าวันนี้เราเติมเกลือลงไปแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆผงชูรสก็ ใส่สองสามช้อนชาแล้วแต่เราปรุงเอาเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆชอบแบบไหน เอาแล้วคุณสีบ้านแล้วจะกินยังไงเนี่ยปลาไม่ขอดเกล็ดเดี๋ยวเรามีวิธีกินแบบง่ายๆค่ะพี่ๆเพื่อนๆเมนู ปลาหมอต้มน้ำปลาร้าวันนี้นะคะ สามารถเอาไปใช้ได้อีกหนึ่งเมนูนะคะ คือตำป่น ตำป่นปลาเข็งค่ะพี่ๆเพื่อนๆตำป่นปลาหมอทำแบบนี้ได้เลย ถ้าคุณจะเอาไปตำป่นก็สามารถทำได้ แต่วันนี้พี่ศรีบานจะกินแบบนี้ค่ะ แล้วก็ซดน้ำปลาร้าหอมๆค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะปลาก็เริ่มสุกแล้วก็ช้อนฟองยังไม่หายนะคะ ต้องให้มั่นใจว่าปลาสุกค่ะ ปลาสุกเขาจะ แก้มเขาก็จะแหวกออกมาแล้วก็ตาเขาจะขาวๆนะคะ สามารถสังเกตได้ค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่เห็นไหมปากจะอ้าตาจะขาวๆ นี่เลยค่ะ ปลาเริ่มสุกแล้ว ปลาสุกแล้วแล้วทำอะไรต่อคะคุณศรีบานเครื่องยังไม่ครบเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆก็บีบมะนาวบางคนก็ไม่ต้องบีบมะนาวนะคะแต่พี่ศรีบานจะใช้มะนาวบีบลงไปเพื่อให้รสชาติกลมกล่อมมะนาวหนึ่งลูกบีบลงไปบางคนก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะสำหรับมะนาว นี่ค่ะ พอได้รสได้ชาติแล้ว จบหรือยังจบหรือยังเลยค่ะพริกแห้งผิงไฟค่ะพริกจินดาเม็ดกลางนะคะพี่ศรีบานเอาผิงไฟหอมๆค่ะพี่ๆเพื่อนๆหักบุบบุบบับบับใส่แบบนี้ละค่ะ หอมมากเลยนี่คือพระเอกของงานเราวันนี้นะคะพี่ๆเพื่อนๆคือพริกแห้งผิงไฟนี่แหละค่ะบางคนเขาก็คั่วเอา เมนูวันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นกันแล้วนะคะปลาหมอต้มน้ำปลาร้าค่ะนี่ค่ะใบมะกรูดก็ไม่ต้องฉีกใส่แบบนี้เลยเห็นไหมล่ะคะเมนูวันนี้ เสร็จสิ้นทุกขั้นตอนนะคะขอแค่ว่า ล้างปลาหมอให้สะอาดล้างเมือกให้หายแล้วก็ต้มน้ำปลาร้าสังเกตต้มให้น้ำสุกๆนะคะเดี๋ยวมาชมวิธีกินกันค่ะจะกินได้ยังไงคะ นี่ค่ะ วิธีกินก็มีให้พี่ๆเพื่อนๆเดี๋ยวพี่ศรีจะทำให้ดูค่ะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ Thank you so much for watching ถ้าใครชอบเมนูนี้เมนูปลาเข็งที่ไม่ขอดเกล็ดแล้วเรามาขอดเกล็ดทีหลังนะคะทำตามพี่ศรีบานได้เลยนะคะ ง่ายๆกินง่ายๆนี่ค่ะเนื้อปลาเข็งของเราขาวจั๊วเลยค่ะเนื้อแน่นหวาน เนี่ยวิธีขอดเกล็ดปลาก่อนที่จะกินไม่ยากเลยนะคะแล้วก็เนื้อปลาเราก็ไม่เละค่ะที่พี่ศรีบานไม่ขอดเกล็ดก็เพราะวิธีการต้มของเราต้มนานแล้วก็ ขอดเกล็ดง่ายค่ะพี่ๆเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะ สำหรับบ้านพี่ศรีบานก็มีพรีเมียร์ทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ขอบคุณเพื่อนเก่าที่ให้กำลังใจและเพื่อนใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ศรีบานด้วยนะคะ แล้วเราก็จากลากันไปแล้วจ้าวันนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย